สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามารีวิว เส้นทางสองหนึ่งสอง ฤดูฝนนะครับว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงเพราะว่า รู้สึกว่า สองสาม วันมานี้ของเดือนพฤษภาคมนะครับ ฤดูฝนก็เริ่มต้นก็คือมีการตก ในพื้นที่ ตลอดนะครับคือภาคอีสานโดยเฉพาะ ที่เราเรากำลังถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็คือที่มุกดาหารนะครับ เราเราจะถ่ายทำ บรรยากาศสายฝน บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ดูได้เห็นนะครับ ถือว่าวันนี้เรามาบรรยากาศ แปลกใหม่นะครับ บรรยากาศว่าหน้าฝน บนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสองเป็นยังไงนะครับ คือสภาพพื้นที่โดยทั่วไปก็จะเป็น สองข้างทางก็อาจจะเป็นสวน เป็นไร่นานะครับเป็นเขา สลับกันไปนะครับ วันนี้เราจะอัปเดต หรือว่ารีวิวเป็นช่วงๆระยะสั้นๆนะครับจากมุกดาหารถึงอำเภอนิคมคำสร้อย ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวการเดินทาง ที่จะผ่านไปจังหวัดอื่นๆหรือจะมาเที่ยวที่มุกดาหารก็ได้นะครับ เราไปชมกันเลยได้ครับ ตามป้ายที่บอกนะครับ ข้างหลังเราก็คือเรามาตาม เส้นทางบายพาสนะครับหรือวงแหวนรอบนอกของจังหวัดมุกดาหารคือทางหลวงหมายเลข สองสามแปดนะครับทางหลวงเส้นนี้ก็เป็นเส้น วงแหวนก็ได้นะครับเพราะว่ายังไม่เป็นวงกลมเพราะว่ามันจะไป มีข้อจำกัดก็คือ ถ้ามันจะเป็นวงกลมจะต้อง อ้อมเมืองใช่ไหมครับ เอออ้อมเมืองมันอ้อมไม่ได้ที่มุกดาหารเพราะว่ามันติดลำน้ำโขงนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นจาก เส้นทางวงแหวนข้างหลังเราก็เป็น เออสถานที่ท่องเที่ยวของมุกดาหารก็คือวัดเขามโนโลมหรือหอแก้วนะครับ ทางที่เราเห็นทางขวามือก็เป็นทางเข้าไปในตัวเมืองคือสองหนึ่งสอง ตรงไปก็จะไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอ นะครับ ซ้ายมือ แล้วก็จะตรงไปที่อำเภอนิคมคำสร้อย ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง เรายูเทิร์นเลี้ยวซ้ายนะครับ คือเราออกจากตัว ตัวเมืองหรือตัวจังหวัดนะครับ ระยะทางที่เราจะถ่ายทำบรรยากาศ อยู่ประมาณตามป้ายนะครับ ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ อันนี้เราไม่ได้มีการถ่ายทำเรื่องก่อสร้าง เรื่องอัปเดตการก่อสร้างนะครับวันนี้ก็คือถ้าเราไป ถ่ายทำบริเวณอื่นก็ ก็บรรยากาศไม่ให้นะครับก็คือ เราจะไม่มีเห็น เออเราจะไม่เห็น การก่อสร้างนะครับก็จะเห็นแต่สภาพถนนที่ มีฝนตก วันนี้เราก็มาแบบบรรยากาศสบายๆฝนตก เออ ให้ได้ดูได้ชม ว่า บรรยากาศ ฝนตก บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองเป็นยังไงนะครับ เออคอนคอนเซปต์ของเราวันนี้สบายสบายนะครับไม่มี เคร่งเครียดอะไร เออทางช่วงนี้ก็เป็นทางสี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เออก็ กินเวลา การถ่ายการก่อสร้าง ก็ผ่านมาแล้วเกือบ คือผ่านมาแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับสภาพเส้นทางสี่เลน แต่บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ถ้าประเทศไทยแล้ว ก็ทราบ กันอยู่แล้วว่า ฤดูมีอยู่สามฤดูใช่ไหมครับ เดือนพฤษภาคมก็เป็นฤดูฝน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นฤดูหนาวก็เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจนกระทั่งเดือน ถึงเดือนมีนานะครับก็จะเป็นเดือนฤดูร้อน แล้วก็มาพบ บรรจบกันก็คือวันที่สามสิบเมษายนนะครับ ถ้าเราไล่เป็นเดือนเป็นวันนะครับ ประเทศไทยมีอยู่สามฤดู แต่จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าอีกภาคใต้ ตรงนั้นคือถ้าเราเรียนภูมิศาสตร์ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนก็ ภาคใต้ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับตรงนั้นก็จะมีสองฤดู คือฤดู ฤดูฝนกับฤดูร้อนนะครับ เรามาดูชมบรรยากาศ เพราะว่าต่างประเทศ อาจจะมีบางประเทศที่ไม่มีฤดูฝนเลยนะครับอย่างเช่น แต่ทั่วโลกไม่มีฤดูฝนนะครับมีแต่ฤดูหนาว เส้นทางเส้นนี้นะครับ ถ้าใครมารถ รับจ้างรถโดยสารรถ ส่วนตัว สิ่งที่เราต้องถามหาครั้งแรกก็คืออันแรกก็คือปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ ที่เส้นทางผ่านตรงนี้สองอำเภอ คือตัวอำเภอเมือง จะมีปั๊มน้ำมันปตทนะครับ อยู่สามปั๊มนะครับเราไม่ต้องมากังวล ว่าจะไม่มีปั๊มบริการที่เราผ่านมานี่ก็ ออกจากตัวเมืองมาประมาณ ห้ากิโลเมตรนะครับเราก็จะมา เห็นปั๊มปตท ให้บริการน้ำมันของเรานะครับปั๊มนี้ก็ เขาเรียกว่าที่บ้านคำบาฮวน ปั๊มนี้ก็บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับไม่มีการก่อสร้าง เป็นการแนะนำเส้นทางสองหนึ่งสอง เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับ เวลาขณะนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเช้า วันนี้เรามา ดูบรรยากาศ บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง ยามที่เป็นฤดูฝนนะครับช่วงที่เป็นฤดูฝน แล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องว่าทางสี่เลนมี กับทางสองเลนมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เอ่อถ้าสี่เอ่อ สี่เลน ก็สะดวกสบายใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องกังวลว่ารถสวนเลนมาเนี่ยจะมา พลาดพลั้ง มาหาเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามันมีเกาะกลางถนนอยู่ เออแต่จะ ท่านผู้ชมแฟนคลับหรือนักท่องเที่ยว การเดินทางด้วย ทางหลวงสี่เลนนี่ ก็จะต้องระมัดระวังช่วงที่มันเป็น ที่เขาเรียกว่ายูเทิร์นนะครับคือจุดกลับรถ นะครับกลับรถอาจจะมีทั้งรถ จักรยานยนต์รถ เอ่อ กระบะรถ พ่วงรถสิบล้อนะครับ รถบรรทุกต่างๆ เอ่อ แล้วก็ควรจะระมัดระวัง แต่ถ้าเป็นทางสองเลนเนี่ยนะครับ แอดมินว่าจะต้องระวังตลอด เพราะว่ารถ รถทั้งขาไปขากลับไม่มีเลน ไม่มี เกาะกลางถนนกัน กันรถที่จะวิ่งสวนเรามานะครับ มีแต่เส้น เส้นเหลืองเส้นขาว เส้นแบ่งครึ่งถนน นะครับ ก็เลย แล้วก็ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็ เราก็ไม่ต้องไปรอแซงนะครับ ก็แซงได้เลย ถ้าเป็น ถ้าเป็นรถ อ่า ถ้าเป็นทางสองเลน เพราะว่าเลนแซงก็คือเลนที่เขาเราจะต้องรถสวนมานะครับ ถ้าเป็นสองเลน เราจะต้องให้ทางสวนมานี่ว่างก่อน ค่อย ค่อย ค่อยแซงใช่ไหมครับ ข้อนี้ข้อแตกต่าง การความสะดวกสบายระหว่าง ทางสองเลนกับทางสี่เลน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การขับรถ ก็ต้องตาม มาตรฐาน ที่กำหนดความเร็วของกรมทางหลวงนะครับ ต้องอยู่ใน ข้อกำหนดที่เขาวางไว้ ถ้างั้นเราก็โดนใบสั่งใบปรับ ตามมา แต่ความรู้สึกของแอดมินนะครับ อันนี้ไม่ให้ฝ่าฝืนจราจร กฎจราจร คือบ้านเรา ทางเส้นทางสะดวกสบายแล้วนะครับ ความเร็วขณะนี้ ที่ที่มีกฎกระทรวงหรืออะไรออกมาแล้วบอกว่าให้วิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ก็ คิดว่ามันก็ใช้ได้ ใช้ได้ไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่วิ่ง อยู่ในกรุงเทพนะครับ คือทางด่วนมอเตอร์เวย์อะไรทำนองนั้น แต่บ้านเราเนี่ยวิ่งไม่ได้ ช่วงนี้ก็บรรยากาศจากมุกดาหารมาที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ช่วงนี้ก็จะเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับ แต่รู้สึกก็รู้สึกว่าบรรยากาศ ดีนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นภูเขา ส่วนใหญ่บรรยากาศลักษณะนี้เราจะเห็นเฉพาะ เขตภาคเหนือนะครับ คือเราไปทุกพื้นที่ภาคเหนือจะมีภูเขาตลอด แต่ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนี่ครับ ถ้าไปบริเวณอีสานตอนล่างนะครับอย่างเช่น จังหวัด อะไรล่ะ ที่ไม่มีเขานะครับ คงต้อง <laughs> จินตนาการเอาเองนะครับว่าภูเขาเป็นยังไง แต่ที่มุกดาหารเนี่ยถือว่า บรรยากาศครบทุกอย่างนะครับมีเขา มีเขา มีแม่น้ำ แม่น้ำก็ถือว่าเป็นแม่น้ำนานาชาติเลยนะครับคือแม่น้ำโขง บรรยากาศขณะนี้มัน ดู ดูแล้วมันอาจจะมืดครึ้มนะครับ อันนี้ก็คือ คือเป็นความตั้งใจของแอดมินเองนะครับว่าจะถ่ายบรรยากาศ ช่วงฝนตก ให้แฟนคลับ ได้ดูได้ชมนะครับ บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง ถ้า แฟนคลับหรือคนใดที่ เห็นแล้วก็เป็นเรื่องปกติก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขออภัย เออก็อาจจะให้ คนต่างเขาเรียกว่าต่างถิ่น ที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศลักษณะนี้ดูได้ดูได้ชมนะครับ เอาไว้โอกาสต่อไปนะครับ ถึงจะถ่ายทำเรื่อง การก่อสร้างทาง มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นนะครับ ขณะนี้ เราก็เส้นทางเส้นนี้นะครับจะผ่าน หมู่บ้านสำคัญ เพราะว่าสำคัญก็คือ เอ่อหมู่บ้านนี้เขาจะมีการขาย แต่ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวหรือ เพื่อนนักเดินทางนะครับ เรามาถึงจุดจุดนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านขายเครื่องจักสาน แคร่ไม้ไผ่ ชุดรับแขกที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ ที่เขาเรียกว่าบ้านเหล่าหลวงแล้วก็บ้านเตาถ่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะถ่าย ร้านจะมีอยู่สองข้างทางนะครับที่ ขายเครื่องจักสาน ที่ใช้ในครัวเรือนของเรานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นนะครับ ที่สองข้างทางนะครับ ทั้งซ้ายมือและขวามือ เอออาจจะมืดครึ้มนะครับเพราะว่า เพราะว่าฝนตก สองข้างทางนี้มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบล้านนะครับยี่สิบล้านขายเครื่องจักสาน ถ้าท่านผู้ชมหรือแฟนคลับผ่านมาก็ มาแวะซื้อได้เลยนะครับ ที่เราถ่ายทำนี่ ก็ฝนตกมาปล่อยๆนะครับอาจจะไม่แรง ถ้าแรงกว่านี้เราก็ เขาเรียกว่าดูสภาพเส้นทางไม่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังเห็นสภาพ เส้นจราจร เส้นแบ่งครึ่ง ผิวจราจรอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสายฝนก็แล้วกันบรรยากาศหน้าฝน ให้ดูสายฝน ข้อเสียนะครับ อันนี้ การวิ่งรถ ถ้าเป็นทางเรียบเราก็ วิ่งได้ ความระมัดระวังก็ ก็ตามสภาพถนนนะครับถ้าเป็น เส้นทางขึ้นเขาแล้ว เราจะต้องมีการเตรียมให้พร้อมก็คือหนึ่ง รถยนต์เราจะต้องมีล้อ ล้อรถที่วิ่งจะต้องมีดอกเขาเรียกว่ามีดอกยางนะครับ ไม่ใช่ไม่มี เวลาขึ้นเขา ที่ลาดชัน คือจะช่วยให้เราเกาะ ผิวพื้นผิวถนนได้ดี ถ้านั้นก็มีความเสี่ยงในการลื่นไถล แต่ถ้าทางทางที่เป็นพื้นที่ราบเนี่ยก็จะ มีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเรามีถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วสูง เกินที่กฎหมายเขากำหนดนะครับ เวลาเราเบรก มันต้องมีการลื่นไถลนะครับ ฉะนั้น รถเรา ล้อจะต้องมีดอกยางและถ้าหน้าฝน อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมี ยาง ปัดน้ำฝนนะครับ จะต้องมีสภาพให้พร้อม อันนี้เกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับแอดมินเอามานำมาฝาก ในการขับรถหน้าฝน การถ่ายทำทางหลวงเส้นนี้นะครับ แอดมินเคย รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วครั้งหนึ่งนะครับว่า ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสองนี้ เป็นทางสี่เลนตั้งแต่จุดไหนไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่อุบลราชธานี ไปจนถึง จังหวัดหนองคายนะครับเพราะว่าเริ่มต้นของของทางเส้นนี้ก็คืออยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีไปถึง จังหวัดหนองคายนะครับ ขณะนี้เราก็ผ่านจุดสำคัญอีกหนึ่งหนึ่งของ อันนี้คือ สวนลูกชาติดงบางอีนะครับขวามือของเรา สวนลูกชาติตรงนี้ที่บอกว่ามีความสำคัญก็จะมี เอ่อไม้ที่ ประเทศไทย ของเราเนี่ยครับ มีไม้พยุงที่มี ต้นขนาด เท่าตัวตัวเราเนี่ยนะครับตัวคนเนี่ยอยู่ทางสวน ลูกชาติของเรา แอดมินเคยถ่ายทำให้ดู ตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับให้แอดมินหรือแฟนคลับได้ดูได้เห็นได้เลยนะครับ ไม้พยุงก็เป็นไม้เขาเรียกว่าเนื้อแกร่งนะครับ ที่มีความสวยงาม เนื้อ เขาเรียกว่าน้ำตาล น้ำตาลดำหรือน้ำตาลเข้มนะครับประโยชน์ก็คือ ใช้ทำเครื่องเฟอร์นิเจอร์ ที่มีราคาแพงนะครับ ขณะนี้เราผ่านห้วยบางหี ห้วยบางหีนะครับผ่านมาแล้วก็จะเข้าเขตตัวอำเภอ เหลืออยู่ประมาณสองกิโลเมตรนะครับก็จะถึงตัวอำเภอ นิคมคำสร้อย อำเภอนี้ที่สำคัญก็จะมี จุดที่มีการก่อสร้าง กังหันลมนะครับเขาบอกว่าเป็นเสาที่มีขนาด ใหญ่และสูงที่สุดของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป แอดมินจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเคย เคยถ่ายทำให้ลงแล้วนะครับรีวิวแรกๆ แต่มันจะ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะมีการอัปเดตเป็นครั้งที่สอง เรามาถึงนิคมคำสร้อยนะครับ พื้นผิวถนนก็เต็มไปด้วยสายฝนน้ำฝนหยุดอยู่นะครับ ระยะทางที่เราวิ่งมาจาก ตัวจังหวัดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลเมตร แต่ถ้าเราเริ่มต้นจากแยก วงแหวนรอบนอกนะครับคือทางเลี่ยงเมืองที่เราถ่ายทำมา ตั้งแต่ต้น ก็อยู่ที่ระยะทางยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ อำเภอนี้ขึ้นชื่อนะครับก็เป็นการ ก็ประเพณี ลอยกระทง ที่อ่างห้วยขี้เหล็ก มันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ แต่บรรยากาศที่เราถ่ายทำวันนี้คือจุดเน้นก็คือ ถ่ายทำให้เราดู ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง เมื่อฤดูฝนขณะนี้มีสภาพถนนเป็นอย่างไรนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่า เออง่ายๆนะครับ แต่วันหยุดเราถ่ายทำแบบ สบายอารมณ์นะครับ ขณะนี้แล้วก็มาถึงตัวอำเภอแล้วนะครับ ซึ่งเรา ได้เกริ่นมาแต่แรกว่าจากมุกดาหารมาที่นิคมคำสร้อยมาดูบรรยากาศสายฝน บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง นะครับแบบสบายสบาย ขณะนี้เราก็มาถึงแยกเขาเรียกว่าสามแยกนิคมคำสร้อยนะครับตรงนี้ขวามือก็จะไป อำเภอหนองสูง แล้วก็ เลี้ยวขวาไปที่ถนนหมายเลข หนึ่งสองได้นะครับหรือจะไปทางอำเภอโพนทองก็ได้ แต่ที่เรามาถึงตรงนี้เป็นสามแยกตรงไปก็จะเป็นอำนาจเจริญ เอ่อไปยโสธร หรืออุบลราชธานี หรือยาวจริงๆก็คือจะต้อง ใช้ทางเส้นนี้นะครับเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร สำหรับพี่น้องที่อยู่มุกดาหาร หรือพี่น้องที่อยู่สปป.ลาวนะครับส่วนใหญ่ก็นั่งรถโดยสารจากสถานี ขนส่ง มุกดาหารก็มาตามเส้นทางเส้นนี้แล้วก็ ไปทาง อำเภอคำชะอีร้อยเอ็ดนะครับคือทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง การเดินทางมีได้สองทางนะครับสำหรับพี่น้อง ชาวมุกดาหารหรือหรือพี่น้องที่อยู่พื้นที่อื่น อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินก็ขอจบ ตรง อ่าสี่แยกอ่า ขอจบตรงสามแยกตรงนี้นะครับสามแยกนิคมคำสร้อยตามที่เรา หรือแอดมินได้เกริ่นให้ท่านผู้ชมแต่แรกว่าจากมุกดาหารมาที่ นิคมคำสร้อยนะครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็บรรยากาศสายฝนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ว่ามีสภาพเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับ